ฝากถึงอันกาฬสินธุ์ ถ้าไม่อยากชกกับประธานฮ่าง จะให้ชก กับทีมงานประธานฮ่าง น้องบิว นี่นะครับกำลังนวดน้ำมันมวยว่าไง
มาเลยอันกาฬสินธุ์
นี่เจอน้องบิวได้นะครับอันกาฬสินธุ์
มาเลย
ค่าตัวไม่เอาก็ได้ใช่ไหม เจอกันเลยน้องบิวนะครับ หรือใครอยากจะชกกับน้องบิวเนาะ ลองเม้นมานะครับตามนวดไปนวดน้ำมันไป ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหม็น ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ออกเพราะเรามีสบู่
ดูเลยท่าน
น้องบิวใช้สบู่ดีครับของเราอยู่นะครับเอา
ผิวใสออร่าเลยจ้ะ
มือมึงสั่นนะตาม เอามึงถือกล่องไว้เดี๋ยวล้างออกให้ นะครับ นี่เรา ล้างเลยนะครับสบู่ดีครับของเรานะครับผม ผิวกระจ่างใสนะครับฝ้ากระนะครับผม อันนี้เป็นของประธานฮ่างอีกนะพี่น้องนี่ดูนะครับดูน้องบิวไว้ พอแล้วตามมึงจะลูกเยอะ นี่นะครับผม สนใจก็ สั่งที่ตะกร้าได้
มาเลยค่ะ
เอากี่ยกถ้าเจออันกาฬสินธุ์นี่
ยกเดียวอยู่ค่ะ
ยกเดียวแตกเลยใช่ไหม
เดียวอยู่ แตกเลย
คิ้วแตก
นมแตก
น้ำแตก โพโพด